กุ้งอะไร
ปลาหมึกครับผมปลาหมึกย่างนะครับใส่เตา
กุ้งกา
อืม
อบครับกุ้งตัวใหญ่น้องไตเติ้ลนะครับที่รักไตเติ้ลเขาสื่อส่งมาให้
ไปกินเลย
ฟิน
กล้องไหนครับเดี๋ยวพ่อ
เอาแซลมอนขยับมาหาลูกไกล
อ๋อสอบเสร็จ นี่นะครับ
ไอ
ชอบกินแซลมอนไม่กินข้าวเช้าน้ำกันครับผม
ๆไปไหนจะไปไหน
นู่นนู่น
น้ำจิ้มทำเองครับซีฟู้ดทำเอง ใส่เข่าแล้วครับ
ปลาหมึกครับ
สวัสดีครับอยู่กับเราที่ช่องน้องไตเติ้ลแฟมิลี่ครับผม
ที่มี
นี่น้องไตเติ้ลจะพามากินข้าวเช้านะครับ
สวัสดีครับ
เอ้ย
ฝนตกบรรยากาศดีครับเอาน้องไตเติ้ลสวัสดีครับหน่อยครับ
สวัสดีครับ
โอ้น้ำจิ้มไปครับ
เอาสวัสดีครับหน่อยครับน้องไตเติ้ลครับ
เอามาเนี่ยอะไรหก
สวัสดีครับ
เอาครับดีๆ
สวัสดีครับ
อยู่กับเราช่องน้องไตเติ้ลแฟมิลี่ แฟมิลี่น้องไตเติ้ลจะพามากิน ข้าวเช้าครับผม
กินอะไร
บรรยากาศฝนตกครับวันนี้
มีผัก มี
อ้าว
มี
เริ่มเลยครับวันนี้มีปลาแซลมอนครับผม
มีปลาหมึก อันนี้
อาหารทะเลนะครับปลาแซลมอนปลาหมึก
ปลาหมึก
นี่นะครับปลาหมึก
อันนี้อะไร
กุ้ง
กุ้งอะไร
ปลาหมึกครับผมปลาหมึกย่างนะครับใส่เตา
กุ้งกา
อืม
อบครับ
อันนี้อะไร
ย่าง อันนี้ก็กุ้งอบครับไม่ใช่กุ้งย่างใส่เตาอบครับผมนี่กุ้งตัวใหญ่ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ส่งมาให้ครับผม เอฟ ซี น้องไตเติ้ลนะครับที่รักไตเติ้ลเขาสื่อส่งมาให้
ไปกินเลยพ่อ กินเลย
อ้าวเริ่มเลยครับอ้าวน้องไตเติ้ลคำแรก อ๋อ
จิ้มน้ำจิ้มละลายอะไรโอ้โหฟิน
กล้องไหนครับเดี๋ยวพ่อพ่อปลาหมึกไหมอ๋อพ่อทำให้
อืมแม่
มายังไงกินปลาหมึกด้วย
ปลาหมึกนะครับมา
เอาแซลมอนขยับมาหาลูกไกล
อ๋อซอสแซลมอนครับผม ซอส นี่นะครับ
อืม
น้องเติ้ลชอบกินปลาหมึกครับผม
ไอ
ชอบกินแซลมอน
ใช้มันแบบนี้
บรรยากาศดีครับวันนี้ฝนตกตอนเช้าครับ
ๆกุ้งนะ
อืม
มากินข้าวเช้าน้ำกันครับผม มา หนวดหนวดหนวดกุ้งหนวดปลาหมึก
ได้เลยกุ้งเลย
ฟิน ชิมปลาหมึกด้วยเออ
มากินนะ
ปลาหมึกเคี่ยวดีๆนะ
มานั่ง แม่กับเขามานั่งแล้ว
อืม
อืม เคี่ยวดีๆนะฟันไม่มี
นะครับ ผมมาดีลองปลาแซลมอนก่อน น้ำจิ้มทำเองครับซีฟู้ดทำเอง อืม
ครับ
มอน
กินน้ำปลาทำเอง ครับว่า
อืม ของชาครับ กินไส้เข่าเลย เตือนน้องเขาไหมครับ
ผมเพิ่งเริ่มมาจาก
น้องไอเตือนน้องเขาไหม
จากแบ็คโคมา
น้องไอเตือนน้องเขาไหมครับ เอา
นี่มันจากแบ็คโคมานะครับที่ผม
ใส่เข่าแล้วครับ
ปลาหมึกครับ
เอากุ้งไหมแม่แก
อืม
แล้วกุ้งเนี่ย ให้กินกินเลย
นาน
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับจากกรุงเทพครับ
แม่ พ่อเคี่ยวไม่แหลกอ่ะ
ที่ส่งของอร่อยอร่อยมาให้น้องไตเติ้ลครับ
พ่อ ต้องเคี่ยวไม่แหลก
เคี่ยวมา
อืม
เคี่ยวแหลก
แล้ววางไว้เคี่ยวมาแล้ววางไว้
วางไว้กันเลย อืม ขอถามกันเยอะครับ งง ผักหนาจอยเฉย
จิ้มน้ำจิ้มหนูก็ได้เออ
กินข้าวเช้าน้ำกันเด้อพี่น้องวันนี้ฝนตกครับอยู่โคราชครับผมโคราชฝนตก ฝนตกดีครับช่วงนี้ครับ
ไม่กัด
อืม นี่ครับผม
อ่า
แม่บ่กล้าเขากล้อง แม่น้องไตเติ้ลบ่กล้าเขากล้องครับ
ตอนนี้ไม่ใช่ อืม
อืม เดี๋ยวมือหลังอยู่ไปถ่ายบรรยากาศทองไฮทองนะให้เบิ้งครับ วันนี้อยู่ในห้องก่อนนะครับกินในห้องก่อน ฝนก็ตก
เอาอะไรอีกตัวอะไรอีก
ครับ
อันนี้นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
อะไร
ตัวนี้ใหญ่
อะไร คือเป็นตัวใหญ่มากเลย
จิ้ม
อืม
โอ้จิ้ม
เนี่ย ตัวใหญ่มากกุ้งตัวใหญ่
อืม
ผมไม่ใช่
อืม อร่อยไหมครับบอกคนดูหน่อย
ครับ
ครับบอก เอฟ ซี หน่อยอร่อยไหม
อะไรครับพี่จี
ขอบคุณ
อืม
พี่จี
นี่น้องไตเติ้ล นี่ปลาแซลมอนนะครับ เอฟ ซี ส่งมาให้จากกรุงเทพครับผม เอฟ ซี น้องไตเติ้ล
แล้วครับ
ไอ้วะ ไอ้มา
แล้วอย่างคู่ มา
อืม เป็นทั้งสี่นี่เอง
มันเด็กเด็กง่ายดึงจากจากจากแม่กระบะ
นี่ครับผม ปลาแซลมอน
แจะดีแม่แจะ
นี่กุ้งครับ กุ้งยัวๆ
จะจะจะแล้วก็แจะ
อ๋อกุ้ง เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี น้องไตเติ้ลนะครับ
เออ
อืม
กุ้งกุ้งสำบาก
นั่นเด็กกินดีๆจ้ะ
อืม
เออ
เอฟ ซีส่งมาหน่อย
หัวกุ้งนี่ครับผม
เออ
อืม แซ่บแซ่บครับผม มากินกันเด้อพี่น้อง กินกับน้องไตเติ้ลเด้อครับน้องไตเติ้ล น้องไตเติ้ลชวน เอฟ ซี กินข้าว ชวน เอฟ ซี กินข้าวหน่อย เร็ว เอฟ ซี กินข้าวด้วยกันขอ เอฟ ซี
มา
ยิ้มยิ้มหวานนะ เอาไปนั่งกล้องน่ะ
อันก็ เอฟซีได้ยินเสียงพัก
คนดูตั้งหลายร้อยคนแล้วนั่ง อืมมันได้ยินเสียงพัก
ไม่เห็นเลยไม่มองไม่เห็น
ไปนั่งนน
อืม อืม เช้าเช้ากับบรรยากาศ ฝนตกตอนเช้าครับผม
อืม
มาเมื่อมา อะไรไหมครับ
ไปไหน
อืม
ไปไหน ไปเติมไปไหน
พ่อเรือเธอไปเหมือนเลยเนี่ยพ่อนี่คืออะไร
อืม
เต็มเลย
อืม
นี่กินกันในห้องนี่คือเก่าเหรอครับฝนตก
มันตกอะ แกทำยังไง ครับปรุงใจมากเลยอ่ะ ฉันกินธรรมดา การก็
กินกันตั้งไหนเนาะกินนี่เนาะอันนี้เขาเอิ้นปลาหมึกยังครับเนี่ย เขาเอิ้นปลาหมึกยังครับพี่น้องมึงน่ะตัว้ใหญ่อะปลาหมึก
โอ เอาอะไรนั่น
นั่นครับ หนวดมันนะครับคุยครับยังไงเขา นี่อ่ะ อืมลืมจิ้มทำเองนะครับนี่ จิ้มทำเอง อ่ะ อืม
อืม
เชียบ
ไอ้บอลพอ บอลพอเลย
อันนี้เผ็ดนะวัดพ่อเนี่ย
ใช่
อืมขอบคุณครับน้องตื่นพ่อพ่อ อืม อืม ไง อ่ะ เอาพ่อป้อนป้อนน้องตื่นบ้าง อ่ะ อื
อืม
ม
แป๊บนึง เออ และ
มาแล้วครับ มา ปิดคลิปแล้ว
ไปไปปิดคลิปละ
พอแล้วครับน้องเตือนกับยิ้มแล้วครับตอนนี้ น้องเตือนอิ่มยังครับ เออนี่กุ้งนะครับจะป้อนน้องเตือน
แล้ว
นะครับ ขอบคุณเอฟ
คิดอ่ะ
ซี นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ฝากกดติดตามช่องน้องไตเติ้ลแฟมิลี่ด้วยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ายังอยู่ตั้งใจทำกันนี่ครับผม ผิดพลาดการใดขอให้ขออภัย ขออภัย เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดกดไลค์ครับกดไลค์กดแชร์
ไลค์ กดแชร์
กดติดตาม
ตาม
กดกระดิ่งให้น้องไตเติ้ลด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เจอกันอีกสวัสดีครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับผม
โอเคครับ พ่อเราจะ